ทำให้ง่ายเข้าไว้ สิ่งที่น่าท้าทายในการอยู่ในโลกสมัยใหม่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็คือ การทำทุกสิ่งให้ง่ายเข้าไว้ เข้าใจง่ายและชัดเจน แต่ก็ยังคงรักษาคุณภาพ นั่นก็คือมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดังนั้น ง่ายจึงไม่ได้หมายความว่าอะไรก็ได้ หรือมักง่าย วิธีการที่จะทำให้ชีวิตมันง่าย จำเป็นต้องมีการวางแผน และจัดลำดับความสำคัญ จากนั้นจึงลงมือทำทีละอย่าง โดยไม่ได้ยึดติดกับแผนการ หรือลำดับความสำคัญจนมากเกินไป เราจำเป็นต้องเพิ่มความยืดหยุ่นและมีโฟกัสด้วย เพราะความยืดหยุ่นจะเปิดโอกาสให้เราได้มองหาวิธีการใหม่ๆ ที่จะทำให้มันง่ายขึ้น ส่วนโฟกัสก็ต้องมี เพราะเราจะได้ไม่หลุดจากเป้าหมายที่วางไว้ และทำให้เรามีความชัดเจนว่าเราทำไปเพื่ออะไร และเพื่อใคร สิ่งที่เราควรต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ ฝึกคิด ฝึกคิดในแบบที่เรียบง่าย ที่สามารถลงมือทำได้อย่างง่ายดาย การคิด การพูด การทำ ในวิธีที่เรียบง่ายและเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนี้ ทำให้เราสามารถอยู่ในโลกที่สับสนวุ่นวายได้อย่างสงบ พอใจ และก็เป็นสุข